มหากุศลสุดประทับใจบุญใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อร้อยล้านศักดิ์สิทธิ์เทศกาลชมค้างคาวณวัดเขาช่องพรานตำบลเตาปูนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเปิดงาน ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมงาน สิบ วัน สิบ คืน ร่วมทำบุญปิดทองขอพรหลวงพ่อร้อยล้านศักดิ์สิทธิ์ถวายสังฆทานตักบาตรพระประจำวันในลานบุญลานกุศลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเลือกซื้อเลือกชมคาราวานสินค้าราคาถูกสินค้าโอท็อปไม้ดอกไม้ประดับสนุกสนานกับเครื่องเล่นสวนสนุกชุดใหญ่ชมภาพยนตร์ดนตรีสมโภชทุกค่ำคืนและพบกับอภิมหาคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ยี่สิบเจ็ด มกราคมเปิดงานด้วยสตริงวงดัง ยี่สิบแปด มกราคมพบลูกทุ่งสาวจากแกรมมี่โกลด์ตั๊กกะแตนชลดา
เริ่มต้นเจ้าชายทำไมลงท้ายเธอเจ้าชู้อย่างนี้ อยากได้ทำดีได้แล้วทำเลวงานถนัดใช่ ไหม
ยี่สิบเก้า มกราคมพบกลุ่มศิลปินวัยรุ่นที่กำลังมาแรงวงกลม
จะจับเธอแก้ผ้าแล้วเอาเชือกมามัดไว้แล้วบอกให้ใครใครที่เธอนั้นเคยหลอก ให้เขามาดูในตอนที่เธอไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง
สามสิบ มกราคมพบกับรำวงย้อนยุคแชมป์ภูทรหินกองคอมโบ
จุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนวนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ๋ยเวียนวน
สามสิบเอ็ด มกราคมพบกลุ่มศิลปินที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้วงมหาหิง
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนต่างก็พอรอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวันนะ
หนึ่ง กุมภาพันธ์พบลูกทุ่งหนุ่มเน็ตไอดอลบ้านนาเบิ้ลปทุมราช
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ปีนี้ อยากบอกคนดีว่าพี่คิดถึงสุดใจ
สอง กุมภาพันธ์มาแล้วกับรำวงย้อนยุคที่ทุกท่านรอคอยตัวจริงเสียงจริงออส โฟร์ เอส
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวงใครหลงแล้วก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขาก็รวยเป็นมา
สาม กุมภาพันธ์พบคอนเสิร์ตห้าหนุ่มจากเมืองตรังวงกางเกง
ทิ้งคนเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา แต คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน
สี่ กุมภาพันธ์พบกับลูกทุ่งสาวเสียงเหน่อจากสุพรรณบุรี เปาวลีพรพิมล
บับบับบับเบื่อ จะทำอะไรก็เบื่อ เดินไปเดินมาก็เบื่อ อยากไปซื้อยาแก้เบื่อก็คงไม่มี บับบับบับเบื่อ
ห้า กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานด้วยศิลปินร็อกอัลเทอร์เนทีฟป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์
อย่าลืม ยี่สิบแปด มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์นี้ เที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อร้อยล้านศักดิ์สิทธิ์เทศกาลชมค้างคาว ณ วัดเขาช่องพราน ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ทีมงานเบิร์ดคลองถมรับประกันความยิ่งใหญ่ จัดตรงเทศกาลตรุษจีน